บนทางเดินของธรรม นั้นช่างยาวไกล ในดวงใจของเรา พร้อมจะไปสู่ฝัน รอคอยมาแสนนานหวังทำเป็นนิรันดร์มุ่งมั่นขยาย ธรรมะให้สุดทาง รวมบุญนิมิตกันนะ บุญจะส่งสูงสุดฟ้า บุญใหญ่นักหนามาพร้อมความสุขอันเปี่ยมล้น ยิ่งได้ธรรมะ ยิ่งทำให้คลายมองมน ดวงธรรมจะแจ่มใส ไม่เลือนหาย สมโพธิลูกนิมิตสิริมงคลสามวัดในแดนพ้นไกล หนึ่งนั้นคือ Wat Phra Dhammakaya นิวเจอร์ซีเมืองสวรรค์โทชิงิแสนงามรวมบุญนี้ไว้ล้นดนรวมใจรวมบุญสร้างสรรค์ต่างพร้อมตราบนิจนิรันดร์เพื่อพระธรรม นั้นมันคงเรื่อยไป บูชาธรรมพระพ่อน้อมวันธรรมชัย บูชาด้วยหัวใจ ขอบุญมาเกื้อหนุน เดินตามทางพระพ่อเห็นบารมีเพิ่มพูน จะเหน็ดเหนื่อยล้า เพียงใดไม่ถอยเลย รวมบุญนิมิตกันนะ บุญจะส่งสูงสุดฟ้า บุญใหญ่นักหนา
ก็กล่าว สวัสดีนะคะลูกๆของหลวงพ่อนะคะวันนี้เนี่ยก็มารับบุญที่ Wat Phra Dhammakaya Tochigi ประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นการขึ้นยอดช่อฟ้าเนี่ยนะคะเป็นที่แรกเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อ อายุวัฒนะเนี่ยแปดสิบปีของท่านนะคะก็รู้สึกเหมือนกับว่า ใจมันปิติอะค่ะ ก็ก็ปิติมากเลยค่ะพอเห็นตอนที่ยอดขึ้นเนี่ย มันมีความรู้สึกแบบโอ้ใจมันปิติอะใจฟูมากค่ะสว่าง อยู่ในใจอะมีความรู้สึกว่า สิ่งนี้ที่ได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเหมือนกับกงล้อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้สั่งสอนเนี่ยมาจนถึงยุคนี้เนี่ยแล้วพวกเราก็โชคดีที่ได้รับคำสอนจากหลวงพ่อที่สอนให้พวกเราสวดธรรมจักรนะคะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังสวดกันอยู่วันนี้ จะเป็น อดีตที่ทำให้คนในอนาคตเนี่ย หันมามองพวกเรานะคะว่าเราโชคดีที่ได้ทำบุญนี้ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะคะแล้วก็คงจะกล่าวถามว่าเป็นบุญอะไร ทำไมถึงพวกเราถึงต้องทำนะคะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะบูชาธรรมท่าน ท่านเนี่ยอยู่ในใจของลูกๆทุกคน นะคะในทุกๆอนุวินาทีเนี่ยก็ คิดถึงว่าจะคิดบูชาธรรมท่านวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลด้วยนะคะก็ขอน้อมนำบุญเนี้ยกราบถวายท่านด้วยนะคะจากใจของลูกๆทุกคนที่นี่แล้วก็ทั่วโลกด้วยค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะสาธุ
นิมิตกันนะบุญจะส่งสูงสุดฟ้า บุญใหญ่นักหนามาพร้อมความสุขอันเปี่ยมล้น ยิ่งได้ธรรมะ ยิ่งทำให้คลายมองมน ดวงธรรมจะแจ่มใส ไม่เลือนหายสมโพธิลูกนิมิตสิริมงคลสามวัดในแดนพ้นไกล หนึ่งนั้นคือ Wat Phra Dhammakaya นิวเจอร์ซีเมืองสวรรค์โทชิงิแสนงามรวมบุญนิไว้